คิดไปได้นะว่าตัวเองเป็นนางฟ้าจะได้เจอเทพบุตรจะได้นั่งกินนอนกิน
พ่อแม่เป็นยังไงลูกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ถ้ากูรู้ว่ามันโตแล้วเป็นอย่างเงี้ยกูก็เอาขี้เถ้ายัดปากให้มันตายไปตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ทองต่อให้ตกกองไฟ ยังไงมันก็เป็นทองวันยังค่ำไม่มีวันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปได้
นับวัน ผมยิ่งรู้เช่นเห็นชาติผู้หญิงคนนี้ครับแม่ ผมไม่น่าหลงผิดเอาเขามาเป็นเมียเลย
หลวงตาสอนว่าใครทำไม่ดีก็ตกนรกนรกไม่ต้องรอตอนตายนะ ยังไม่ตายก็ตกได้
ทองเนื้อเก้าเริ่มแปดตุลาคมนี้
คุณเอมี่คุณจะทำอะไร
ฉันอยากจะมาขอบใจเธอที่เธอรักษาสัญญาเรื่องตาทัด
ลูกแม่
ทีนี้เราก็เก็บเวลาไว้ในขวดแก้วได้แล้ว
จะเก็บวันสวยงามไว้ในขวดแก้วแห่งความรักของเรา
บอกพี่ป้อมใคร
ทุกสิ่ง ทุกที่ไม่มีวันที่เธอต้อง
แม่ก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรลูกบ้าง
แม่ยา
แต่เราจะได้เจอกันอีกใช่ไหม
ถ้านายยิงป้าฉัน ฉันยิงนายแน่
สุข ได้เจอเสมอเท่าฉันมีเธอ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ เราอยากให้คุณหันไปมองคนที่นั่งข้างๆ คนที่นั่งข้างหลัง คนที่อยู่ตรงหน้า แล้วถามเขาว่าเคยบอกรักใครหรือยัง
น้องผมอ่ะมันก็เหมือนลุงเหมือนผมนั่นแหละไม่ได้ผิดแปลกอะไรไปจากใครเลยลุง
วิดีโอ present เราก็จะเล่าเรื่องของผลงานของบริษัทภายใต้สโลแกนเดินไปสู่ดวงดาวครับ
คงบ้าอะไรวะจะเดินสู่ดวงดาวได้
โอ้ยกงมันเป็น
คุณกับลูกเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของผมเลย
เอ็งมาเปลี่ยนเพลงข้าใหม่วะเนี่ย เอ็งเป็นคนมีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีสูง แต่พรสวรรค์ของเอ็งมันกำลังทำลายความเป็นคนของเอ็งลงอย่างสิ้นเชิง
กลับกรุงเทพเราก็จะสบายกว่านี้
แม่แค่คนนี้ตัว กงไม่รักแม่แล้ว
ฝันคงจบ
เขามีหน้าเป็นอาวุธ
รีพร้อม
เธอสดใสน่ารักอ่ะ
ว่าไงไอ้เฮียกไอ้โจรข่มขืน
แต่เขากำลังจะซวย พบกับบันทึกกับตอนซวยจะเฮงเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่องสาม
นายยิ้มเป็นไหมเนี่ย
ตกลงมันยิ้มหรือบาดทะยักกินวะนั่นวะ
เมื่อคนดีถูกรังแก คนชั่วต้องถูกเอาคืน บอยปกรณ์บันทึกกรรมเสาร์นี้ปล้นบาป